ด่านที่อยู่ห่างไกล ทำไมจู่ๆพวกเขาก็เรียกเรากลับมา ฉันไม่รู้ว่าพวกเขาต้องการอะไร
ฉันไม่รู้ แต่บางทีพวกเขามีภารกิจใหม่หรอ
มีผู้คนมากมาย
นายนี่มันเป็นคนงี่เง่ารักษาไม่หาย นายปล่อยให้ยักษ์หนีไป นายรู้ไหม ตราบใดที่เราจับมันได้เป็นๆ ฉันสามารถตรวจสอบทุกรายละเอียดของเผ่ามัน รวมทั้งมียักษ์ทรราชกี่ตัวที่กำลังสู้กับเรา เราสามารถแม้แต่หาคนร้ายที่ทำลายเกาะต้นกล้าสีเขียว และให้ความสบายใจแก่เกาะครีต
เกิดอะไรขึ้น หมาบ้าทูอิสกำลังกัดผู้คนโดยไม่มีเหตุผลอีกแล้วหรอ
นายไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น บนเกาะมะพร้าวสีส้ม อัศวินพระอาทิตย์สีทองใช้ค่ายกลเพื่อดักจับยักษ์ แต่พวกเขาล้มเหลว
มีคนมากมายบนเกาะ
กัปตันเจียง เจ้าบ้านทูอิสต้องการให้คุณไปหาทันที ยักษ์ปรากฏตัว และเขาต้องการให้คุณช่วยสู้กับมัน
เรายังอพยพผู้คนตรงนี้ไม่เสร็จ ดังนั้นเราไม่สามารถใช้ที่นี่เป็นสมรภูมิ ไปตามหาจอมเวทอัญเชิญ ไปเร็วๆ
ผลที่ตามมา มันทำให้โอกาสจับเป็นยักษ์ของทูอิสล่าช้า
โอ้ ฉันเข้าใจแล้ว นายยังสามารถจับยักษ์ได้อีกหากมันหนี ดังนั้นฉันขอพูดว่าอัศวินคนนี้ทำสิ่งที่ถูกต้อง
ทูอิสไม่คิดแบบนั้น ในความเห็นของเขา พฤติกรรมของกัปตันเจียงได้กำไรเล็กน้อยจากกำไรมหาศาล
ทั้งหมดเป็นเพราะนาย นายไม่แม้แต่คู่ควรที่จะเป็นอัศวินพระอาทิตย์สีทอง ฉันจะรายงานเรื่องนี้กับลอร์ดเฮรอนทันที และขอให้เขาถอดนายจากวิหารพาเทนอน อย่าทำเกินไป อย่างน้อยเขาก็ช่วยชีวิตชาวบ้าน
นายจะรู้อะไร เจ้าลิง การต่อสู้ครั้งนี้อาจส่งผลให้ต้องสูญเสียเกาะต้นกล้าสีเขียวอีกเกาะ ทั้งหมดเพราะว่าความผิดพลาดของเขา เขาจะรับผิดชอบมันได้หรอ เอาล่ะ ทูอีทฉันจะจัดการเรื่องนี้เอง
หน่อย
ขอถามได้ไหมใครตรงนี้รับผิดชอบเกาะมะพร้าวสีส้ม ผมเอง ควบคุมเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นภายใต้นายให้ดี คนของนายมากมายหนีไปจากทะเลเอเจียน นั่นเป็นเรื่องน่าผิดหวังอย่างยิ่ง นายไม่ต้องเข้าประชุมครั้งต่อไป ไปหมู่บ้านใกล้เคียงทันที ดำเนินการสำรวจมโนประชากรเกาะ เพื่อทำให้แน่ใจว่าไม่มีผู้อยู่อาศัยในเขตสงครามที่เราทำเครื่องหมายสีแดงไว้ เข้าใจไหม ครับท่าน ผมจะจัดการเดี๋ยวนี้ มาเริ่มกันเถอะ ครับท่าน เราแกะรอยยักษ์ผู้ใหญ่1 เดือนก่อนการทำลายเกาะต้นกล้าสีเขียว มันปรากฏตัวบ่อยๆในพื้นที่ 50 กิโลเมตรใกล้ทะเล มันโจมตีเรือประมง กินสัตว์และพืชบนเกาะทะเลทรายเนื่องจากความหิว เราเรียกมันว่าตะกละ นี่คือภาพที่ถ่ายโดยผู้เห็นเหตุการณ์ เบื้องต้นก็สรุปได้ว่ายักษ์ตนนี้คือคนร้ายที่อยู่เบื้องหลังการจมของเกาะต้นกล้าสีเขียว
เดี๋ยวก่อน หนึ่งในผู้รอดชีวิตที่ฉันช่วยจากที่เกิดเหตุเห็นเครื่องหมายกางเขนบนหลังของยักษ์
โมฟาน ผู้รอดชีวิตที่นายพูดถึงคือจอมเวทหรือพลเมืองธรรมดา เราถามผู้รอดชีวิตประมาณ100 คน และไม่มีใครพูดถึงเครื่องหมายกางเขน
เขาเป็นพลเมืองธรรมดา
หน่อย นายต้องกลัวมากจนเสียสติไปแล้วใช่ไหม เชื่อสิ่งที่เขาพูดหรอ นายเป็นคนฉลาด
มันแปลก ไม่มีพยานคนอื่นเห็นมัน หรือมีเหตุผลอื่น วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ